บรรณารักษ์พาเรียนรู้ เที่ยวไหนดี เที่ยวที่ขุขันธ์
หากคุณต้องการค้นหาข้อมูลแหล่งเรียนรู้ หรือแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอขุขันธ์ ลองเข้ามาที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอขุขันธ์สิครับ ก่อนไปสถานที่จริง เรามาเที่ยวแบบออนไลน์ ไปพร้อมๆกันก่อนนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกเสมือนจริง วันนี้ฉันจะพาคุณไปเรียนรู้กับตัวตนเสมือนของฉันค่ะ เธอพูดได้ทั้งภาษาเขมรและลาว ขอให้มีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ
สวัสดีจ้าแม่เอาบองโอน
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เฮาสิพาเพิ่นไปเที่ยวไส
วัดสบานสนวน เตาเลย
จากอำเภอขุขันธ์ถึงวัดสบานสนวน ระยะทางประมาณ 23 กิโลเมตร วัดบ้านสบานสนวนนาทุ่ง หรือเรียกสั้นๆว่าวัดสบานสนวน ตั้งอยู่ที่บ้านนาทุ่งตำบลสำโรงตาเจน อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษถนนคอนกรีตแบ่งบริเวณวัดออกเป็นสองส่วน ฝั่งหนึ่งคือวัดและอุโบสถ ส่วนฝั่งติดแม่น้ำคือจุดเช็คอิน และทำกิจกรรมต่างๆของชุมชนค่ะ
เลยจ้าบอนแตรหาวทาปู่พญานาคราช วัดสบาสนูนตำบลสำโรงตาเจนอำเภอขุขันธ์
ผู้ใดจะบูชาสักการะพญานาคราชจะมาบูชาพานบายศรีได้ตรงนี้เลยนะคะ
วัดสบานสนวนจัดกิจกรรมลอยกระทงทุกปี และมีคนมาลอยกระทงที่นี่เป็นจำนวนมาก แม้แต่นักท่องเที่ยวจากจังหวัดอื่นๆ ก็ยังมารำถวายพญานาคราชเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนในวันธรรมดาก็เหมาะกับการมานั่งชิลๆรับลมเย็นๆริมน้ำค่ะ ในทุกๆ ปีจะมีการแข่งเรือของชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านในตำบลสำโรงตาเจน สร้างสีสันให้กับงานเป็นอย่างมากค่ะ ใครอยากเสี่ยงโชคลุ้นของรางวัล ที่นี่ก็มีกิจกรรมตักไข่ปลา ราคาเพียง 20 บาทเท่านั้น ไปดูกันเลยค่ะว่า AI อย่างฉันตักได้อะไร โอ้โห อิ่มไปทั้งเดือนแน่เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในบริเวณวัด จะพบกับรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณและหมู่มวลเทวดา มีมุมถ่ายรูปสวยๆ และมีจุดให้ทำบุญพระประจำวันเกิด ปิดทองฝังลูกนิมิต ลมพัดมาแผ่วๆ ได้ยินเสียงกระดิ่งดังกังวาน ฟังแล้วไพเราะมากค่ะ วัดนี้มีการออกแบบสถาปัตยกรรมที่สวยงาม รวมถึงพระอุโบสถและศาลาการเปลี่ยน ที่มีลวดลายแกะสลัก ซึ่งสะท้อนถึงศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่น ภายในวัดมีพระพุทธรูปหลายรูปแบบที่มีความสำคัญ เช่นพระพุทธรูปหลวงพ่อโต ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่เคารพกราบไหว้ของประชาชน
ไปไสกันต่อบัดนี้
ទៅវត្តខៀនវ
จากวัดสบานสนวน เรากลับมาที่ตัวอำเภอขุขันธ์ ไปไหว้หลวงพ่อโตที่วัดเขียนบูรพารามกันค่ะ
อันนี้มันคือวัดหยังนี่
วัดนี้กี่ฮาวทาวัดเคียนบูรพาราม เป็น เกิดวัดเก่าแก่โบราณของเมืองขุขันธ์เลย เกิดหลวงพ่อโตนองวัดพอ តោះនឹមទៅមើល
ไปเฮาพาเพิ่นไปเบิ่ง
តោះ
วัดเขียนบูรพาราม ตั้งอยู่ที่บ้านพราน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ โดยมีพระยาไกรภักดีศรีลำดวน เจ้าเมืองขุขันธ์คนที่สองเป็นผู้ริเริ่ม วัดเขียนบูรพารามมีสถาปัตยกรรมที่ผสมผสาน ระหว่างศิลปะล้านช้างและอยุธยาตอนปลาย มีเจดีย์โบราณสี่องค์ตั้งอยู่รอบพระอุโบสถ วัดเขียนบูรพารามเป็นวัดเก่าแก่ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศิลปกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอุโบสถที่มีลักษณะเป็นศิลป์อีสาน และพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ หรือที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า หลวงพ่อโต ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
មានហើយតោះអាយើងបានវេលាហើយតែក៏កើតនឹមមកអុយអាយើងនឹមទៅបានផ្សេងទៀតតោះអាយើង
ฉันกำลังพาคุณกลับไปที่ห้องสมุดค่ะ ขอบคุณที่มาใช้บริการสืบค้นข้อมูลในห้องสมุด แล้วอย่าลืมแวะไปเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ของเราด้วยนะคะ
ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ